โดยจํานวนเก่าแสนแปดสิพันเด้อเนาะโดยเป็นเงินพอลงผพจากทางต่างประเทศคนแหละโดยมันกะซิมีพญัญชนะอะไรกะภาษาลาวโดยมีปึ้มมีซอมีแม่บรรทัดโดยตึงเฮาสียุซัมนี่ก็เฮากะอ่านเคียนได้บ่หน้าเลยเพราะว่ายังังสือน้องกะอยากเป็นอยู่เพราะว่ามันอยากเขียนอะไรมันอยากขีเป็นเพราะว่ามันปึ๊กพูด กับสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสุคนเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้เบาพามีก็ได้เดินทางมาที่บ้านดงมะแงวเนาะพี่น้องเนาะเลยบ้านดงมะแงวมาพี่แหละพี่น้องเอ้ฮูว่าบ้านยังกบ,บลืมซื่ออะไรพี่น้องเอ้เมื่อนี้เข้ามาหาเบาหน้าเพื่อนพี่น้องเอ้เบลหน้าที่ว่าใกล้เือน อ่าน้องน้องเต้น้องไล่แหละน้นองพนะี่น้องเนาะโดยเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเพ่อแม่พี่น้องเอ้ประมาณบ้านนุนซันเนาะพี่น้องเนาะโดยแถวบ้านน้องอ้อมแหละโดยเมื่อนี้ก็ได้เขามาหาเบาหน้า,นาบพราะว่าสิพ่อเพื่อนหรือบอ่เพ่อแม่พี่น้องเอ้ก็มีทางลุงใจดีเพื่อนอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพื่อนได้ฝากเงินมาให้เบาพามีซื้อปื้มพ่อแม่พี่น้องเอ้เน,นาะปื้มภาษาลาวนี่แหละเพราะว่าเบาหน้าเพื่อนอาจจะ อาบเป็นนังสือบอ๋อน้องพี่น้องหรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยทางพหลุงเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นกระหาเบาภามีเป็นสะพานบุญไห่ไห้ซื้อปึ้มไห้บาหน้าฮัดอันฮัดเคียนอยู่เพื่อนอยู่ซ่านหมดเยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกระได้ฝากเงินมาเงินเงินเลือพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกระหาเบาพามีมอบไหเบาหน้าผมไอพี่น้องเอ้ยเอฟซีไร้ทันก็คือสีเคยเบิ่งคคิปบอหน้าเพิ่นนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่คนเดียวอยู่อายู่ปาอ้อยนาะยพี่น้องที่ว่าหับจ้างตัดอ้อยอะไรพี่น้องเอ้ย วนี้บอพามีก็ได้ซื้อปึ้มผองพี่น้องเลยโดยเนาะเบึงบอพามีที่ให้เบืงก่อนเนาะพี่น้องนี่แหละบอพามีก็ซื้อปึ้มภาษาลาวผองพี่น้องเลยบอพามีกับบได้เฮียนนั่งซื้อเด้อพี่น้องกัเฮียนอยู่นี่แหละพี่น้องเลยเฮียนในปึ้มภาษาลาวนี่แหละเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮียนอ่านได้เขียนเป็นเบิร์ต่นนี่พ no? ี story, ่น้องเลยถือว่าโบเฮียนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็มีให้บอกลายสระลายภาษาอยู่พี่น้องเลยเนาะ อ่าเริ่มแต่กไก่ฮอดฮอเฮือนเนาะบ้านเฮาเอิ้นพี่น้องเอ้ยมีเบิดพยัญชนะลาวเฮาพี่น้องเอ้ยมีครบชุดแลกะบาพามีกะซื้อปึ้มนะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละมาให้เพิ่นหัดอ่านหัดเขียนเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อลุงเพิ่นกเพิ่นให้ซื้อมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยกมีปึ้มะบิกซอพี่น้องนี่แหละเนาะในการเงินเหลือพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมอบให้เพิ่น มีทางบิ๊กแล้วก็ซอพี่น้องเอ้ยครัก็คืไปมอบให้เบาหน้ากับผู้หัวทางเบาหน้าเพื่อนนี่ชิยูหรือบอพี่น้องเอ้ยเว่บาบ่าวฟามีบุเคยทายพุชักเตื่อพี่น้องเอ้ยจังไงกับสิพาภูมิพี่น้องไปพบพ,พ่อกันอยู่ที่บ้านโ <Okay, S 1> อเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับมาหอดทางเข่าแล้วเนาะภแม่พี่น้องเอ้ยทางนี้เขาสิเข่าไปได้บอสารลมพรเลยนะเนานะนโดยโอู้สารลมพรเนาะ <c oughs> โดยสบายดีเด้อสบายดี เขาไปนี mm ่บ่เละพี่น้องเอ้ยเขาไปได้อยู่บ่เนอะเอ้ยเนาะนี่รถเที่ยวอยู่บ่เลยจังได้บัดนี่ลองเบิร์ได้อยู่บ่ค่านี้บ่ได้ได้จุมเฮาสองคนเนาะแหงเขาจังเนาะเฮ็นจังได้บัดนี่ไปรถบ่หรือว่าจังได้เนาะมาเสกเบิงหนทางก่อนพี่น้องเอ้ย

ฝากรถไว้บ่บัะนี้ใกล้กับ่เลยก็่เคยมาใกล้เติบกระเทิรนมาเลยเนาะเกิดเป็นไงดีกันว่าเขาเอารถไปเนี่ยมันกระเสี่ยงรถเขาสิค่ะโดยแต่ว่าเขาฝากรถไว้เขาย่างไปเออาจังหวดีก่นแมนปอ่ะโอเคเนาะโดยโดยเย้าอันไปฝากรถน้ำเพลินก่อนพี่น้องเลย โดยพี่น้องเลยเนาะตอนนี้สุมเฮากระสิฝากหลุดไว้แลยกระสิยางไปหาเพื่อนบ่หนาเนาะพี่น้องอันนี้ฮะบ้านน้นซันเด้อพี่น้องเนาะชุมเฮาเคยมาหาสาพรพี่น้องสาพรไม่ห่างลูกซองเนาะไปก่อนผู้หละพี่น้องเลยเดียวสิฝากหลุดไว้ในทางเลยกระสิลงขึ้นย่างก็ไปพี่น้องเ้ยกระไกลเติบเนาะเดียวอันคอฝากหลุดนะเพื่อนก่อนพี่น้องเลย้อ้เสาลาพรนี่ทิ่มหลุดเลยบอก ทิมสัวคาบ่หรือว่าจังไงอู้วเจ้าอย่าล้มนะเจ้าลำโพงเอ้ยปึ๊บน้องเอ้ยขับจนทางใหญ่ใหญ่เลยแมนเมนอย่างเข้าไปไกลเติบได้เอ้ยเอ้ยเออเกินน้องตองผลเนาะแล้วแล้วบ่สอย่จังไงว้าทางยากเลยพี่น้องเอ้ยคือป่าอ้อยเนาะเอ้ยเคยมาอยู่บ่ เจ้าเคยมาอยู่บ่หรือจังได๋เคยมาเถื่อนน่ะอ๋อมาฟังเลยโดยบ่ได้มากนบ่อนเนะโดยอยู่ไผอยูด๋ป๊าพี่น้องเอ้ยเนาะพอซึกนักอีแล้วบาดนี้ปาน่าสิเอารถจักอ่รถใหญ่มาพี่น้องเอ้ยว้าโคือสิไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยทางนี้ลเบิดเลยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็ไปเบิ่งไปชมอยู่ที บอลบอลนาเพิ่นพักอาศัยอยู่ผู้ใดพี่นอออ้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิพ่อพิอพ่นหรือบอ่เนาะพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยย่างมาฮ่อเฮอือนน้องตุกน้องติกสบายดีละ่ะสบายดีอ๋อบ่ได้เข้ามาแต่โดนแลนะ้วเนาะอ่าใช้ไอไล่เอเต,อตไปใช้มื้อนนี้ไอเราเหยียบเล็กกระปูอ๋อเพิ่นบ่ได้ไปอันบ่ได้ไปเวียวกซัมเบาะ<อ>โดยน้องหล่าใช้อันเฮือนบาลนาฮะพูดแล้าขดมาโอ ไปหาเพิ่นก่อนเนาะไปก่อนพี่น้องเอ้ยสิพาไปบ่โอทางน้องตุ๊กสิพาไปพี่น้องเอ้ยไปไปหากระหอดอันเพื่อนน้องแต๋เนาะไปยังบ่ทันหอดอยู่พี่น้องเอ้ยทางน้องตุ๊กน้องติ๊กเนาะน้องสาวของน้องอ่ากระแตพี่น้องเลยเพิ่นพาไปเพิ่นฮู้บ่อนอันเบาหน้าเพิ่นกลนมันเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยฮาสารพรเฮาย่างมาไกลเติบแล้วนี่เนาะ ประจนไพบอกอ๋อเป็นที่เนองหันน้องอ้อมเหรอทางนาาไม่เห็นน้องอ้อมเนาะนอ้อมน้องอ้อมโอ้คุณบอลเนาะพี่ถ่ายให้เบิรงนได้พี่น้องเลย พอเพิ่นก้นยามนี้บ่สารัมพรมันนี่โอ้เพิ่นก้นเลยเนาะบ่ทางนี้เนาะโดยเพิ่นก้นเบล่ะก้นยามนี้ามทางองสาวเพิ่นเด้อตนี้พี่น้องเห็นอยู่บาหน้าเพิ่นก็สิแม่นเนาะแบบแบอยู่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ยดูยผู้พี่น้องเอ้ย คุณเพิ่นค่ะก้นมันอยู่บ่เลยว่าจังได๋เนาะบาวนาตัวจริงเสียงจริงเนาะบ่อแม่นบ่าวนาอยู่บ่เนาะสวัสดีเจ้า้าก้นมันเดี๋ยวนีคือก้นนี่ฮะบ่าวนายก้นมันแล้วบ่หรือว่าจังได๋ต้องได้ก้นเพราะว่าฝนมันตกอมันสิเน่า่มันสิเน่าไสินี่ดยดยกะเนาะกะคนรับจ้างเพิ่น โอ้โดยพืนให้วันเท่าไรนี่ฮะกาตันตันตระสงเสนตระสงเสนดโดยคนลมันโดยอ่ะคออนุญาตหนีบไม้ได้เบรอนะคิดว่าสิป่อพ่อจะได้ได้ขอมานี่กัพอดีน้องก็มากลมันอยู่นีแล้โอ้คนบริตกบ่ทางนี้กาตกลิ้นลิ้นน้อยหนึ่งได้จากมือแล้วนี่ฮะกาลายมือเติบแล้วหาหกมือแล้ว โ,โดูฮะก็ได้ไปขายรถเดียวซื้อรถหนึ่งได้เท่าไรฮะได้ตันปลายซื่อนะมันบ่ได้หลายตันหนึ่งนี่พันกิโลบ่โดยเพราะว่าจะได้เงินเท่าไรแล้วไหมเพิ่อนก็ร้า,านหกแสนนี่แหละโอ้กันควัดอากาศต่างแห่งไปขายบ่เอาเป็นเป็นหัวเลยเป็นหัวเลยดูดีดีคือเจ้าผักอาศัยอยู่พุ่นบ่อนะแม่ก็มาอันมบกอนมันคือบ่อนมันนี่อ่าบ่อน ที่ว่าเจ้าผักอาศัยอยู่น้ำเพิ่นบ่าแม่นกับเพิ่นจ้าขออนุญาตถามน้อยหนึ่งนะบอหน้าเนาะอะดบกวนเวลาน้อยหนึ่งโดยกับเพิ่นจ้างให้กนน้องกันเลยได้มากลให้เพิ่นเพราะว่าโนองอยู่น้ำเพิ่นนะโดยก็ได้อาศัยเพิ่นเฮาก็บ่กเคยเขามาจากเทื่อนเราะว่าก็เห็นตั้งต่หลาย่องมือเขามาถ่ายย่างเส้นกับบอเล่าเปาเพิ่นแลวกัโดยมีทีมงานอาจันเนาะโดยก็หลายซองยู่โดยที่เขามาช่วยเลือน้องนี่แหละถ่ายน้องกัหลายช่องรู่โดย อ่าทั้งคอยอยกะฮะก็มาโดยกะอยากขออนุญาตทำน้อยหนึ่งเนาะบ่หนาเนาะเพราะได้อยู่บ่อเนาะโดยได้นยัถี่ไปถี่มาเนาะจังได้บ่หนาจังว่าได้มาอยู่ในส่วนมันเพิ่นนะนะกะแบบน้องบ่มีพ่อมีแม่นะแบบญาติพี่น้องกะแยกทางกันไปนะโดยน้องกะหาอยู่แต่ละบ่อนบ่ได้มีกินน้องกะไปซอยเพิ่นโดยซอยเวียกซอยงานเพิ่นแล้วกะอยู่น้ำเพลินนะนะโดยจะกลกบมาป้าพวกนี้เพิ่นกะ ดีกับน้องกับแบบว่าให้น้องอยู่น้ากาหกปีโอ้โดยตั้งแต่คุณจะคลองมันนี่บ่แม่นจะคลองสวนมันล่ะกาสวนอ้อยบ่โดยมีสวนอ้อยน้ำแม่นจะมีสวนอ้อยเพิ่นตรงนั้นโดยน้องก็อยู่น้เพิ่นกาหลายปีโดยคือบ้านเกิดเมืองนอนของบ้านนาหันเป็นคนบ้านนี้เลยบ่เรือจังใดโดยกาน้องเกิดอยู่บ้านนี้โดยโดยโดยทั้งแบบ ขาอนุญาตเนาะทางพ่อทางแม่ได้สาบานะพ่อแม่ก็เสียตั้งแต่น้องยังเหยียดขาแบบกำลังหาหูจักคว่มนี่นะโดยโดยโดยพี่น้องเจ้าหายจักค้นบานนะพี่น้องก็สองคนก็มีพวกป้าพวกลุงแบบเขากับไปคนละบ่อนแยกทางกันไปนะโดยแบบแล้วแต่ไพชิยูไพก็อยู่นะแบบหาเลือกบอลอยู่คือแบบคือเป็นคนเล่นล่อนนี่แหละโดยน้องก็เลยว่าตัดสินใจอยู่น้ำเพลินโดย นั่งไปอยู่มาหลายบอลเลยโดยกรลำบากมากะหลายบอลโดยก็ได้มาอันอาศัยป้าเพิ่อนในยู่แม่นกับโดยอาศัยเพิ่นอยู่กับเพิ่นก็ดีโดยคือป้าอันเพิ่นเป็นพี่น้องทางใดจนู่กับ่แม่นพี่น้องแบบคนอื่นนี่นะแบบคนอีตนแบบอีตนสงสารในับถือคือป้าเนาะโดยเจ้าก็นับถือเพิ่นเป็นป้าผู้นึงเนาะโดยมีบุญคุณกับเฮาแม่นกับเพิ่นช่วยเหลือเฮาคณะแบบว่า อย่างหลาอย่างฮะแหละโดยทั้งให้เข่าให้น้ำให้เบิลยูเบิลเช้าอะไรโดยคือการรับจ้างไปแบบนี้ทุกมื่อทุกหมูอบ้านะโดยการคู่มืออ่ะแหละการมีงานคนมันในนี้กับโดยกะบบอกเคยว่าสิติงานหน่องงานอย่างนี้เ็ยได้เวิร์โดยคือทางเจ้าก็ยังแบบบูเดมีขอบมีครัวบ่บ่ออ๋อแบบบูเดมเคยเอาลูกเอาเมียมาก่อนบ่กะมันบ่ มีผู้ได้อานี่แหละเนาะว่าเขามันถูกมันยากนะเดี๋ยวท่านจีไปจีผู้ได้การยันเขาโอ้ยตีคนทีกว่าคนยากจงีนนะเดี๋ยวดยน้องก็เลยบุกคิดเดียวว่าให้มันมีก่อนวะ่ะโดย,โดยคือตอนนี้อันขออนุญาตเนาะอายุจะปีแล้วกาสองสองปีโอ้เหมือนกันยังหนุ่มยังน้อยอายุสินเนาะโดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ยเผื่อกมาครับจ้างคนมันเนาะโดยแม่ จางคือเขาน้ำจำปาอันทุกมือนี่ก็กินน้ำป้าบ่เลยะอะเขาน้ำนี่กาน้องออกมากินเองมาหนึ่งกินเองคะนะโดยแบบมีทางผู้ใหญ่เพื่นซวยเรือซสยยังมาน้องกะนหนึ่งกินเองโดยโดยโดยเละเจ้าพักอาศัยอยู่อันกระตูกนี่คู่เดียวบ่รือจังไก่อยู่คู่เดียวโดยก็มีทางผู้ใหญ่เพื่นซอยมาเบิดแหละเรื่องดินเรื่องดอนก็ได้โดยเมื่อก่อนน้องก็บ่ได้มียังเป็นคนมือเปล่านี่แหละโดยกะมีดินมีดอนเป็นของตัวเองกัน ทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยเหลือมาโดยบ่อนจะอยู่นันเป็นดินของเจ้าเองบ่บ่นะแม่นโอ้แตทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้โดยอันพาสุมข่อยไปเบิ่งคราวนึงเนาะโดยอันรบกวนนอยนึงเนาะโดยโดยพี่น้องเอ้ยบ่เคยมาจักเื่อโดยโยตนี้ก็ให้ทางเบนาเพิ่น พาไปเบ่งบอนพ่นพักอาศัยก,ก่อนพี่น้องเอ้ยชุ่มข่อยกะขี่รถใหญ่มาบ่อนาเอเตว่าเขามาบ่ได้โดยฝากไว้อยู่นอกทางเลยแกนบ่พ่อเจ้ากับปานั่นกลาวทางเข้ามากะยากน้อยหนึ่งนะแบบโ<อ>ดยม <c oughs> ันอยากข่อยไม่จากอนั่นเข้ามาหอดบ่อนพืนผักอาศัยอลไพี่น้องเอ้ <c oughs> ยโดย มีนำ้ำทรงน้ำส่างเรียบร้อยบอ่บ่นะแมน่นโอ้ผู้ใหญ่ทั้งใงดค่ะเสื่อให้กะบทั้งจังประเทศเพิ่อนหมดแหละ,ละกับลายบอลโดยโดยบนอยู่กหกหน้อหนึ่งพระทานได้อันนั้นอยังโดย,ยบอนนอนทราย,ส ột, นนยโดยนนสดพี่น้องเนาะบอนอยู่ของทรายโสดเพิ่นกินน้ำฝนบ่แต่ละมือฮะบ่กะน้ำาต่เอามาแต่บ้านออ๋ โดยบอนบนอยู่บนเสาบ่ได้หัวว่าฝนตกค่ะคือสิบบัวหัวดอกเนาะบอเพราะว่ามันดแบบอยู่คนเดียวนะแบบบ่ทันอะไรอย่างหลายอย่างนะโดยโดยอันนี้เพื่อนปลุกหาแต่ดนแล้วบอบอ่นะกาดนเติบแล้วเพราะว่าอันนี้ก็น้องเห็ดเองนะโดย แต่ว่าดินนี่เป็นทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เนองมาหน้าโดยโดยโดยมีทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้น้องก็รวมหลายอย่างเลยทั้งไม้ในีั้งกระสอบทั้งกระซีโดยเป็นคนเห็ดเองแม่เจ้าเห็ดกับไผ้านี่ค่ะกัเห็ดกับลุงพัวของป้าบัน้อง่ยกันบโดยโดยกัพอได้ที่พักที่อาศัยเนาะโดยกก่อนกะคือตอนหนาผู้ใหญ่เพิ่นบ้านซอยเขามาในเจ้าแบบ อาใช่อยู่ตุเพิ่นบ่หรือว่าจังไดอาใช้อยู่เทียงหลังนั้นโอ้เทียง่นลังนั้นโดยเทียงทรายเพิ่นโดยแต่ว่าอันนี้ฮะเป็นเทียงเจ้าเองกเปไปดินเจ้าเองแม่โอ้โดยโดยจ้บ่เคยมีเป็นของตัวเองกับมีก็ดีใจโดยโดยแม่เกิดมากับบ่เคยมีเนาะมีกับว่าป้าทางนอบาวน้อยาวเขามาคายไปเบดชนาโดยโดย จำเป็นให้พิ่นค้ายว่าดินพิ่นเนาะแต่ก่อน่ะคือเจ้ามีที่ดงที่ดินเหมาะแต่ก่อนนะโดยดินกระน้องก็ยังน้อยตอนนั้นยังบ่มิซิดยังที่ไปว่าเขาดอกเดยโดยพอเฮาโตขึ้นมาแล้วก็เริ่มว่าฮู้จจะความหั่น่ะแบบดินดอนไปใสเบิดขนาโดยโดยโอ้เจ้าเจแหละเนาะพี่น้องเอ้ที่ไปที่มาเพิ่นกันอยู่กับนเบาโดยคือเพิ่อนทั้งนาออันคือตอนยังน้อยหันอาไพเป็นคนเลี้ยงดูซะนะกา่พเฒ่า พอเท่าโดยแม่ของแม่โดยอาโปของแม่บ่แม่ตอนนี้เพื่อนก็ได้ได้จักไปแล้วเชียร์ไปแล้วโดยโอ้โดยโดยเจ้าก็เลยว่าไปอันทัตทิบวชิชาเนาะโดยก็เป็นคนเล่นล่อนไปทัที่แบบบนได้มีกินก็ไปเังศรีนาโดยโดยบนใดมีเบี้ยเห็ดนั่งทำโดยเขาให้น้ำกินกันยังว่าไข้เนาะบ่อนาเนาะที่แบบมีผู้ใหญ่เพื่อนมองเห็นเพื่อนก็ได้ซื้อทีอยู่ที่เศร้าห้เนาะสารพรเนาะโดย ก็ได้มีบนโซนบนเศร้าแล้วมีบนโซนบนเศร้าโดยนำในกับสะดวกสบายเนาะอยู่ที่การนำในกับมีผู้ใหญ่พันซักให้คือการนั่นแหละโดยมีแต่ของพันชื่อไฮบริดยนอกแต่มือเปล่าโดยโดยปัดฟืนไฟได้สาวนาฟืนไฟกับมีทั้งผู้ใหญ่พันธชื่อมาหม่อมไฮบริดโซลาร์เซลล์โดยเจ้าเจ้าโดยแล้วก็คอยมาเมื่อนี้เนาะกับมีแม่ใจดีเพื่อนกับทามเข้ามาไล่เทืออยู่ในแก้วพีเพชรเนาะเพันอยู่ทางต่างประเทศแหละ อ่าเรื่องซมโนคัวพนว่าเป็นยังไงเนอะได้บอกนไปแรกบอกว่าตอนนี้ลานกับลังอันเห็ดอยู่หัวมันได้ตีกลับไปแล้วเช่นึงฮนาโดยก็ต้องได้ไปหาพอบ้านพอดีอีกเช่นึงฮนาแบบให้เขายังยืนยังให้กบดีฮนาโดยน้องก็ต้องได้คนคั่วใบซมโนคั่วเก่าอีกเพราะมันบ่กเห็นแล้วฮนาบุ้ว่าผู้ได้เก็บไว้ตั้งแต่พอเท่าไม่เท่าเสียไปก็แล้วเลยเนาะมานว่าเอาตัวเก่ามาไกลโดยตรงได้แลนดลายยางอยู่ เพราะว่าเลขเพื่อนกะมันก็ได้บ้างไปแลวมันบูงจักบาบนี้โดยโดยคือเหตุไม่ในเจ้าเขาผู้เดียวเจ้าแมนบ่แมนตรงหาเอาขั้วเก่าเนาะคนอื่นเนาะโดยอคือแต่ก่อนนะไพสสะเก็บทางซาไว้ฮะต่ก่อนนะกทั้งพี่น้องลูกป้าเอาอันนี้แหละโดยโดยแต่เขาไปเก็บไว้น้องกับบริธรมเพิ่นแบบเพื่อนเก็บไว้หายลูบอลยงนีนะโดยก็มีแต่ยังหายคนขั้วในเด้อเนาะบนหน้าเนาะวบา น้องก็ถามป้าเพื่อนอยู่ได้ดๆแล้วระบ้อเล็งให้ในเด้อว่าทั้งแม่เพื่อนอยากเห็นใบสมุนคัว้าอีกสีหนาด้วยน้องก็ยันแม่เพิ่นถ่ายอยู่ว่าช่วงแบบเพิ่นสี้ค้องอีกสีหนะงบไปซาเลเซียระเบ้หรือว่าจะไงน้องจ่ายให้เพิ่นไปเบิดแล้วเพราะว่าเรื่องสมุนควันอีกสีหนดยมีแต่รอๆเนาะแม่โดยนั่นแหละแม่เพิ่นก็ฝากคอยมาไลฟ์เ่ออยู่แต่ว่าคอยบ่มีโอกาสเข้ามาอนะมื้อนี้ก็เลยตามให้แม่เพิ่อนตาเพื่นชี้ค้องเทากับได้จกเคลียร์ซีนน่องก็คิดอยู่ดหละเนาะ คนเฮาอยู่ในบ้านในเมืองในตรงมีได้เนาะโดยมันต้องมีเป็นของตัวเองนี่สินะโดยแมนก็มีแต่ล่ออะไรให้เพิ่นเล่งแน่โดยโดยการนองก็บอกเพิ่นอยู่่วาเล่งดีเด้อพะคนอยากเอามาให้แม่เพิ่นเห็นด้ายโดยโดยรายก็มามื้อนี้เนาะบ่อนาเนาะก็มีทางพอลุงใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศโดยเพิ่นว่าเห็นบ่อนาในคลิปแล้วเพิ่นว่าอยากซื้อปึ้มมาให้ฮัดอ่านฮัดเขียนเพิ่นว่า เจ้ากับบได้เข่าอุ้งเฮียนเบาคนอย่านี้เลยกาเข่าซึ่งเต้ยังไม่น้อยแบบตอนนั้นฐายังติดลินโอ้ยนั่นแรกไปหาลินน้ำมูอยู่แบบว่าบดได้ตั้งใจเฮียนหนะแบบโดยโดยกับพ่ออ่านออกเขียนเป็นอยู่เพราะว่าเรืองกาเขียนกับพ่อเขียนได้อยู่สื่อตัวเองอย่างนี้สื่อจะคลองในพ่อได้อยู่บ่โดยอันนี้คือปุ้มภาษาลาวเนาะพี่น้องคือข่อยกับบได้เข่าองเฮียนนะแต่ก็เคยอ่านเคยเขียนอยู่ในปุ้มภาษาลาว่านะโดยโดยนี่แหละเนาะ ถ้าว่าลิงกับหมู่ผู้เพิ่นเป็นหนังสือก็ถามเพิ่นบ่นาเอ้ยถ้าว่าอยู่ใกล้ก็สิอาสาสอนซะดอกเนาะโดยมันก็สิมีพยัญชนะแล้วก็ภาษาลาวโดยมีปึ้มมีอมีแม่บรรทัดโดยถึงเฮาสิอายุํานี้ก็เฮาก็อ่านเขียนได้บ่นาเอ้ยเพราะว่ายังหนังสือน้องก็อยากเป็นอยู่เพราะว่ามันจเได้มันสิเป็นเพราะว่ามัน พึกบพูดนะเจ้าก็อยากเขี้อนอยู่บ่อจ้ะโอ้หันแหละเนาะกับเวลาหมูซัดหมูยังมาหากับอ่านบทเป็นแบบถือโทรศัพท์ไปให้หมูอ่านหายใจนะมีแต่ส่งคลิปเสียงบ่โดยมีได้ส่งคลิปเสียงเออคือเข้าใจอยู่ก็น่าสะดวกอันเฮียนในแอปก็ได้เด้อโดยโดยให้หมูฮะนนะเขาเจ้าบอกให้เบิ่งยูทูบก็ได้บ้านหน้าเลยเอาก็ได้เพิ่นเพิ่นบอกอยู่ในกูเกิลเนาะอ่ามันจะมีตัวแปรเนาะค้นหาเบิึงนะให้หมูเขาเจ้าอาสน ขั้นตอนเข้าไปเบิ่งหั่นนะโดยแล้วเจ้าก็เรียนเองบาดนี้โดยก็น้องไดเรียนอยู่บ่ว่างแล้วก็หัดเขียนนําแม่นแล้วก็สิมีพยัญชนะภาษาลาวสิมีกไก่ฮอดเฮือนเนาะน้องก็ถ้าว่าคอยอยู่ใกล้ก็สิสอนซะดอกเนาะแต่ว่าอันนี้มันไกลโดยที่ว่าสิไปเข้าเรียนมาโดยอันนี้ถ้าว่า เฮียนจบอันในปึ่มหัวนี่เนาะอ่านได้เขียนเป็นแสดงว่าเฮียนเกง่งนะ<ด> <new> คือปึ่มน,นี่ก็มันจะมีพญยชยนะหลายอย่างอยู่คือปึ่มภาษาลาวพี่น้องเลยเ<ด>ลยก็มีปึ่มเขียนเลยก็ปึ่มที่อดัดหัดอ่านหัดเคียนเนาะมีเลข<ด>มีอย่างแน่ยอยู่นี่เจ้าก,กระถาหม,มู่ก็ได้นะหรือว่าพอเป็นแน่ก็เฮียนอ่านไปนะโดยพอลุง<พ>อลุงเพาไขเขอไขโดย กระฮัดอ eh right bueno, right? uh ่านไปหะแหละเนาะโดยโดยตนเองเนาะคือคอยมาเมื่อนี้บ่นาเอ้ยก็มีทั้งโอลุงแหละเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะอ่าเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกซื้อออกน้ำแต่เพิ่นก็เบิ่งแล้วก็ติดตามคลิปจะมาตลอดอ่าเพิ่นก็ให้ข่อยซื้อปุ้มมาให้นี่การายการเงินอ่าเรือเนาะซื้อปุ้มจำนวน900,000 แปดสิพ okay. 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 so ันกีบเด้วยวันนาเด้อโดยก็ให้เจ้าเก็บไว้ซื้อเนาะอยู่เนา้กินอะไรเนาะใส่ใจต่างๆในครอบในครัวโดยอ่าเจ้าอยู่คนเดียวเนาะคือข้าวน้าซัมปาในคู่มือนี่ซื้อว่าหรือแบบยังไงก็ซื้อคือกันโดยมันเบ็ดเดียวก็ได้ออกเงินซอยป่าผนซื้อโดยโดยอะไรเนาะดีใจอยู่บ่สิได้อันก็ดีใจจีได้ ลองอ่านลองอันนั้นเบิ่งด้วยดยเพราะว่าน้องเราอย่าให้เพิ่นเขียนสื่อเจ้าของได้เนาะได้บพราะเขาได้อยู่บ้าวนะลงมานะเมื่อกี้ได้อยู่บนหักบัวรัตนปรไดันะแบบยังเรียกอันนั้นอยู่ลองเบิ่งดูค่ะลองเบิ่งดูเกี่ยตัวนะฮะโดยให้เพิ่นเห็นเนาะพวกใจจะสิเป็นอยู่บ่ลองเบิงอ่าลองเขียนเบิ่งด้วยหน้าก็ได้หรือว่าใส่เท่าหน้าก็ได้โดยโดยเอาใบเลข เอาใบทำอิดเลยเอาใบทำอิดเลยโดยเออใบทำอิดเป็นเบิ้งฟีมือเพื่อนนาะพี่น้องมันจะเป็นอยู่ไงบ้ลองเบิ้งบ่นาเลยเบิ้งเอาใบทำอิดบ่นาโดยตัวนี้แหละบ่นาเอาตัวยิ่ใหญ่ลูกก็ได้ตัวยิ่ใหญ่เหรอโดยอ่าซื้อใหม่ๆเลยมันจะกระดันหน่อยหนึ่งนะโอ้โดยติดเด่นมืออีกสั้นได้ มันบคือะนะน้องเขียนบวเป็นเหมาได้คระโดยเขียนได้ด้วยสิโอ้โดนาด้ยโอ้เอามาโซ่บังดูได้อยู่ได้สำนิกระดยโอ้ได้อ mm. ยู่ได oh. ้นาเนาะได้ได้ได้อยู่สำนิมีแต่พยายามเด้ออันถ้าบะจะมีมู่ที่บะเป็นหนังสือกระามเพิ่นนะนาบ่อนาโด้วยมันกับวยยากได้ โดยโดยยากจากว่าน้องมานัก <niño> ก <sharing> ็เ <observed> ล as ิกกัน <as> <os> ี as well as ่แหละมันอ่านมาได้ทุกคนไปทีละหน่อยเนาะมีแต่อันพยายามคัดเขียนโด้ไลน์ได้ไลน์เมนอ่ะสิมอบเงินให้เพิ่นซีก่อนพี่น้อยอ่ะบ่นาโดยจำนวนเกลือแสนแปดสิพันเด้อเนาะโดยเป็นเงินพอลุงเพิ่อนชาวต่างประเทศพ่นแหละโดยกระโขดก็อยากให้เจ้าขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้อบ่นาเอ้ยเนาะโดยอ่ะยกมือขอบุญขอบคุณเพิ่นหลานขอบใจเด้อพอลุงทางต่างประเทศกะที่ ซื้อปุ๊บมาให้ล้านเยนนังสือกับเงินเนาะกะขอให้พ่อลุงอยู่ดีมีแห้งเดอ้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไขบ่บอให้มีโดยคิดสิ่งใดกะให้ได้สมความดังมุนมาปรารถนาเนาะโดยคิดเงินกะให้ได้เงินโดยคิดทองกะให้ได้ทองเดอ้อทานล้านมาสังง่นไหกะ ไอ้กลับขึ้นไปหาพ่อกับลอยเท่าพันเท่าเด้อซาถุเพื่อใทั้งสองกับอ้ายกับหยุดดีมีแหโดยความเจ็บบ่ให้ได้ความไขบ่ให้มีเด้อซาถุกเป็นสะพานบุญที่น้องมันนี่ตาหยมีแห้งเด้อเฮ้ซาถุโดยอยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้ากับสู้่เนาะขอเป็นกำลังใจให้เด้ออย่าท้อถอยเนาะเดี๋ยวต้องสู้โดย แมนแมนจังได้ชุ้ม่อยกับกับก็เด้อบ่หน้าเด้อเพราะว่าถูกถูกถักทางพุ่นเนาะโดยโดยบมเอ่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพมีแล้วก็สาวลำพอนมาในมือนี้ผมแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเข้ามาหาทางเบ้าหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็มีทางพอลุงใจดีอยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเพิ่นได้ฝากเงินมาพี่น้องเอ้ยให้บ่าวพมีซื้อปุ้มเนาะปุ้มภาษาลาวเฮานี่แหละให้เบ้าหน้าฮัดอ่านฮัดเขียนพี่น้องเอ้ยชีวิตเพิ่นก็น่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยคือ บบมีทางพ่อบบมีทางแม่นะพี่น้องเนาะกับซีวิตอันเดียวกันพี่น้องเอ้ยเลยกะโบมีญาติพี่น้องเพื่อนกะอาศัยอยู่น้าป้าพี่น้องเอ้ยป้ากะคือรื่นเคยอาศัยกันเลยก็อยู่ส่วนมันเพื่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านโนนซันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพื่อนก็ได้สื่อทีสื่อทางให้พี่น้องเอ้ยเพื่อนก็ได้มีที่วนที่เศร้านะพี่น้องเนาะนั่นแหละพอลุงเพื่อนก็อยู่ทางต่างประเทศเพื่อนก็สงสารเพื่อนก็ได้ฝากเงินมาให้เพื่อนบารมีกะ แลกเป็นเงินกีบแล้วแหละพี่น้องเออนาะเพิ่นกับวประสงค์ออกซื้อออกน้ำเด้อผมแม่พี่น้องเรือซื้อปึ้มแล้วก็ซื้อบิ๊กซื้อซอพี่น้องเออนอะก็อยู่ทีเก้าแสนแปดสิบพันกีบน้อยพี่น้องเนาะโดยมามอบให้เพิ่นเป็นทีเรียบร้อยให้เพิ่นหัดอ่านหัดเขียนพี่น้องเออยต้องขอกราบขอบ,บุญขอบคุณเด้อทั้งพ่อลุงอยู่ทงต่างประเทศขอให้พ่อรุงอยู่ดีมีแหงเด้อามเจ็บป่ห้ได้ามไข้ป่ห้มี ปรัชนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคํามุ่งมั่นปรัฒนาได้อพ่อเด้อพอให้มากมือนี่ก็ขอให้กลับคืนไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อซาพี่นี่ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเขาเกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี